จังหวัดหนองคาย เพิ่มศักยภาพการบริหารการเงินการคลังภาครัฐ สำนักงานคลังจังหวัดหนองคาย จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มศักยภาพด้านการบริหารการเงินการคลังภาครัฐ แบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงินของส่วนราชการในจังหวัดหนองคาย ได้เรียนรู้และสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติด้านระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ รวมทั้งกฎหมาย ระเบียบ และหนังสือสั่งการต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง วันที่ 22 มิถุนายน 2565 ที่โรงแรมหนองคายทวิลล่า อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มศักยภาพด้านการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่สำหรับบุคลากรของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ 2565 ที่จังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานคลังจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น นายนพวัฒน์ อติวรรณพัฒน์ คลังจังหวัดหนองคาย กล่าวว่า โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มศักยภาพด้านการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงินของส่วนราชการในจังหวัดหนองคาย ได้เรียนรู้และสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติด้านระบบการบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ รวมทั้งกฎหมาย ระเบียบ และหนังสือสั่งการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานด้านการรับและจ่ายเงินของหน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับประเด็นปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งให้แก่บุคลากรด้านการเงินของจังหวัดหนองคาย อาจจะส่งผลให้การบริหารงบประมาณแผ่นดิน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลได้ตามลำดับ ผู้เข้ารับการอบรมเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงินของส่วนราชการในจังหวัดหนองคาย รวมทั้งสิ้น 100 คน จุมพลสายแววข่าว สุภาพNophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน